โลกใบนี้ เป็นอาณาจักรแห่งความรู้ ที่คอยให้มนุษย์มาศึกษาค้นคว้า ใคร จะศึกษาวิชาใด มากน้อยขนาดไหนก็ได้ เพราะขึ้นชื่อว่าการศึกษา ย่อมเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ต่อชีวิตเสมอ เพียงแต่ว่า จะมีสักกี่คน ที่รู้ว่า สุดยอดของวิชาความรู้น่ะ มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ วิชาความจริงของชีวิต เป็นวิชาที่หากใครยังไม่ได้มาศึกษา ต้องถือว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมานั้น ว่างเปล่าจากประโยชน์ ทั้งประโยชน์ในปัจจุบัน และประโยชน์ในสัมปรายภพ เป็นชีวิตที่น่าเสียดายที่สุด วิชาความจริงของชีวิตก็คือ การประพฤติธรรม ฝึกใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน อันจะนำมาซึ่งปัญญาที่สว่างไสว และใจที่เปี่ยมไปด้วยพลัง เปี่ยมไปด้วยความสุข วิชาของชีวิต เป็นวิชาที่เราต้องใส่ใจ ขวนขวาย เรียนรู้ให้ได้เป็นอันดับแรก เพราะวิชานี้ คือวิชาเพื่อการดับทุกข์นั่นเอง หากมีวิชานี้ติดตัวไป ย่อมปลอดภัย ทั้งภายในปัจจุบันและภายในสังสารวัฏ อย่างแน่นอน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในขุททกนิกาย เถระคาถาว่า อโมคังทิวสังกยิราอเปนะพหุเกนวา ยังยังวิวหเตรติตทูนันตสะชีวิตัง ควรทำวันและคืนไม่ให้เปล่าประโยชน์ จะน้อยหรือมากก็ตาม เพราะวันคืนผ่านบุคคลใดไปแล้ว ชีวิตของบุคคลนั้น ย่อมพร่องจากประโยชน์นั้น เวลาในชีวิต ของมนุษย์นั้นมีอยู่จำกัด เมื่อหมดแล้วก็หมดเลย ไม่มีการต่อเวลา ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่า เวลาจะหมดลงเมื่อไร ยังมีสิ่งต่างๆอีกมากมาย ที่เราคิดอยากจะทำ แต่ยังไม่ได้ทำ มีสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรีบทำ นั่นก็คือ การบำเพ็ญประโยชน์ตน และผู้อื่นให้ถึงพร้อม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเคยตรัสเตือนพระภิกษุสงฆ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด ประโยชน์ตนนั้นน่ะ มีอยู่3ระดับด้วยกัน คือประโยชน์ในปัจจุบัน ได้แก่การบำเพ็ญทาน ศีล ภาวนาให้ถึงพร้อม ประโยชน์ในสัมปรายภพ ในสุคติภูมิ คือ เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้ว ให้ได้ไปบังเกิด ในสุคติ โลกสวรรค์ และเมื่อถึงเวลาก็กลับลงมาเกิดสร้างบารมีกันต่อ ในเมืองมนุษย์ ส่วนประโยชน์อย่างยิ่งนั้นก็คือ การได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ฉะนั้น เมื่อบำเพ็ญประโยชน์ตนได้ดีแล้ว ก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่นด้วย โดยการชักชวนกันให้มาทำความดี ทั้งให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา เหมือนกับในสมัยพุทธกาล ที่คนเฝ้าไร่อ้อย ได้บำเพ็ญประโยชน์ตน โดยการสร้างเสนาสนะถวายพระอรหันต์ เมื่อละจากโลกไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทวดา แล้วก็ยังได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน มหาวิหาร ในกรุงราชคฤห์ ได้มีพระอรหันตเถระ3 รูป เข้าจำพรรษาที่วัดใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครั้นออกพรรษาและปวารณาแล้ว ก็ออกเดินทางเพื่อจะไปเข้าเฝ้า พระบรมศาสดา ระหว่างทางใกล้จะถึงเมืองราชคฤห์ ก็ได้ผ่านไร่อ้อย ของพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่ง ซึ่งตอนที่ไปถึง เป็นเวลาเย็นพอดี ก็เลยเข้าไปถามคนเฝ้าไร่อ้อยว่า พ่อหนุ่ม อาตมาเดินทางต่อไป วันนี้จะถึงกรุงราชคฤห์ไหม คนเฝ้าไร่อ้อย ก็ได้เรียนให้ทราบว่า ไม่ถึงหรอกครับ กรุงราชคฤห์ อยู่ห่างจากที่นี่อีกประมาณครึ่งโยชน์ นิมนต์พระคุณเจ้าพักอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ เมื่อพระเถระทั้งสามได้ฟังแล้ว จึงถามว่า พ่อหนุ่ม ที่นี่มีที่ไหนพอจะพักได้บ้างล่ะ คนเฝ้าไร่อ้อยก็เรียนว่า ไม่มีครับ แต่ไม่เป็นไร ก็ผมจะจัดที่พักถวายพระคุณเจ้าทั้งสามเอง จากนั้นคนเฝ้าไร่อ้อยได้ทำที่พักชั่วคราว เป็นมณฑปกิ่งไม้ มุงด้วยใบอ้อย พื้น ปูด้วยฟาง ถวายพระเถระองค์แรก อีกหลังหนึ่งก็เอาอ้อยสามลำมาผูก เป็นไม้สามเส้า แล้วมุงด้วยหญ้า ปูพื้นด้วยหญ้า ถวายพระเถระองค์ที่สอง หลังที่สามทำด้วยไม้สองสามท่อน ที่มีอยู่ในกระท่อมของตน แล้วกิ่งไม้มาทำเป็นเสา เอาผ้าคลุม ทำเป็นกลดถวายแด่พระเถระองค์ที่สาม เช้าตรู่วันใหม่ ก็ลุกขึ้นหุงข้าว เสร็จแล้วก็ถวายไม้สีฟัน และน้ำล้างหน้าแด่พระเถระทั้งสาม จากนั้นก็ถวายภัตตาหารกับน้ำอ้อย เมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้วก็ได้ทำการอนุโมทนา ก่อนจะจากไป เขาได้ถวายอ้อยอีกองค์ละลำ แล้วเดินไปส่งพระเถระทั้งสาม ได้ครู่หนึ่งก็กลับ โดยการกระทำในครั้งนี้ของคนเฝ้าไร่อ้อย ทำให้เขาเกิดปีติสมนัสอย่างมาก เพราะนึกถึงบุญที่ตนได้อุปถากพระเถระ ฝ่ายพราหมณ์เจ้าของไร่ เดินสวนทางกับพระเถระ ทั้งสามพอดี เมื่อเห็นพระเถระถืออ้อยองค์ละลำก็ถามว่า ท่านได้อ้อยมาจากไหน เมื่อพระเถระตอบว่า คนเฝ้าอ้อยถวายพระอาตมา พระมิจฉาทิฏฐิฟังแล้วก็โกรธมาก จึงรีบวิ่งตามไปตีศีรษะ ของคนเฝ้าไร่อ้อยทางด้านหลัง ด้วยท่อนไม้อย่างแรง ทำให้เขาล้มลงและเสียชีวิตทันที ด้วยความที่คนเฝ้าไร่อ้อย กำลังปิติอยู่ในบุญ เมื่อตายแล้วก็ไปบังเกิดในสุธรรมาเทวสภา มีช้างพลายทิพย์ตัวใหญ่ขาวปลอด เป็นยานพาหนะ เมื่อบิดามารดาและญาติมิตร ทราบข่าวการตายของเขา ก็ร้องไห้ และก็รีบพากันไปยังสถานที่เกิดเหตุ ส่วนพวกชาวบ้านก็ได้มาร่วมชุมนุมฌาปนกิจ ร่างของเขา และที่ตรงนั้นเอง และในขณะนั้น เทพบุตรใหม่ ได้ขี่ช้างทิพย์ ที่เกิดด้วยบุญญานุภาพของตน แวดล้อมในหมู่เทพ ที่ประโคมดนตรีอันไพเราะ สนอโสต ลงมาจากเทวโลก พร้อมกับบริวารเป็นอันมาก มาลอยอยู่ในอากาศให้ที่ประชุมนั้นได้เห็น ที่ประชุมนั้นมีอุบาสกคนหนึ่ง ได้ถามเทพบุตรนั้นว่า ท่านทำบุญอะไรมา ถึงมีช้างเผือกเป็นยานทิพย์ มีดนตรีประโคมกึกก้องอยู่ในอากาศ ท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกะ เทพบุตรนั้นตอบว่า เราไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกะ เราเป็นเทพบุตรในบรรดาเหล่าเทพที่ชื่อว่าสุธรรมา อุบาสกถามต่ออีกว่า พวกเทพสุธรรมาเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ได้ทำกรรมอะไรเอาไว้ ถึงได้เข้าถึงความเป็นสหายของเทพสุธรรมา เทพบุตรก็ได้ตอบว่า ผู้ใดถวายมณฑปอ้อย มณฑปหญ้าและมณฑปผ้า หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสามอย่างนี้ ผู้นั้นย่อมเข้าถึงความเป็นพวกเทพสุธรรมา แล้วก็ประกาศคุณของพระรัตนตรัย ชื่นชมความเป็นเนื้อนาบุญของพระสงฆ์ ให้กับบิดามารดาหมู่ญาติ และมหาชนได้รับฟัง แล้วก็กลับไปยังเทวโลกทันที ชาวบ้าน ได้ฟังคำของเทพบุตรแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ได้ตระเตรียมเครื่องอุปกรณ์การถวายทานมากมาย โดยบรรทุกเต็มเกวียนหลายเล่มเกวียน พากันมายังพระเวฬุวันมหาวิหาร ถวายมหาสังฆทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข จากนั้นก็กราบทูลเรื่องที่เกิดขึ้น ให้พระบรมศาสดาได้สดับ เมื่อพระบรมศาสดาได้สดับแล้ว ก็เอาเรื่องนี้เนี่ย เป็นเหตุในการแสดงธรรมโดยพิสดาร ให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้ฟัง ทำให้ชาวบ้านทั้งหมด ตั้งอยู่ในสรณะและศีล มีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย จากนั้นต่างก็ได้ช่วยกันสร้างวิหารตรงสถานที่ ที่คนเฝ้าอ้อยนั้นเสียชีวิต เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดี จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นว่า บุญที่ทำเอาไว้กับพระภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ สามารถบันดาลสมบัติใหญ่ให้เกิดขึ้นได้ อย่างน่าอัศจรรย์ โดยที่เจ้าของบุญเองก็คาดไม่ถึง ดังนั้น เราจึงไม่ควรดูถูกบุญเล็กน้อยว่าจะไม่มีผล บุญที่เราสั่งสมทีละน้อย ไม่ช้าก็จะเต็มเปี่ยมได้ เหมือนการสร้างอาคารบ้านเรือน ที่ต้องใช้ปูนกรวดหินดินทรายเม็ดเล็กๆมารวมกัน จนทำให้เกิดเป็นอาคารที่ใหญ่โตแข็งแรงได้การสร้างบุญก็เช่นเดียวกัน ต้องหมั่นสั่งสม สร้างทั้งบุญใหญ่ บุญปานกลางและบุญเล็กน้อย ทำหมดทุกๆบุญ ในที่สุดบุญบารมีของเราก็จะเต็มเปี่ยม ดังนั้นก็ให้ลูกๆทุกคน อย่าประมาท ในการสั่งสมบุญกันนะจ๊ะ ทำทั้งทานศีลภาวนา ให้ถึงพร้อม โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย จะเป็นบุญใหญ่ ที่นำพาเราไปสู่จุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต